กาลครั้งหนึ่ง มีชายหนุ่มชื่อนายไข่ เป็นชายโสด รับจ้างทำงานโรงน้ำแข็ง ไข่เป็นคนทำงานพอใช้ บางวันก็ขยันเกินปกติ ส่วนบางวันนั้นก็ขี้เกียจสลับกันไปมา วันนี้นายไข่พักกลางวันไปซื้อไก่ปิ้งหน้าโรงงาน เจ๊เจ๊เอาไก่3ไม้ข้าวเหนียว1ห่อครับ อ้าว ได้ละจ้า 20 บาทพอดี ขอบคุณครับเจ๊ เขาก็ได้กินอยู่ตรงรถเข็นที่เจ๊ขายไก่ มีหมาตัวสีแดงเดินเข้ามา ตัวเล็กๆ น่าจะเป็นหมาเด็ก นายไข่เลยสั่งอีกไม้ให้หมากิน และก็ได้เป็นแบบนี้ทุกวัน พอหมาเห็นนายไข่เดินมา ก็รีบวิ่งกระดิกหางเข้ามา จาก1ไม้ นายไข่ก็เริ่มให้เป็น2ไม้ตามขนาดตัว ตัวนายไข่เองเช่าห้องพักเก่าๆอยู่ในสลัม ข้างๆห้องมีบ่อน้ำเสียส่งกลิ่นเหม็น แต่นายไข่เขาอยู่จนชินแล้วเลยไม่สนใจ เพราะค่าเช่านั้นถูกมาก เดือนละ250 บาท เขาทำงานทุกวัน จนมาวันนี้ นายไข่เดินไม่ทันระวัง น้ำแข็งมันลื่น หกล้ม ตัวเขานั้นกำลังจะหล่นลงพื้น หมาที่เขาให้อาหารทุกวันก็ได้วิ่งมา เอาตัวไปรองรับนายไข่ไว้ จนตัวหมาแดงนั้นเจ็บเอง เขาเห็นหมาที่ทำเพื่อตนเอง เลยพาไปรักษาอาการเจ็บจากการช่วยตนเองไว้ นับแต่นั้นมาเขาเลยเลี้ยงหมาไว้ เวลานายไข่ไปทำงาน หมาแดงตัวนี้ก็จะเดินออกมาส่ง และก็กลับไปรอที่ห้องพักทุกวัน นายไข่เองก็จะเตรียมอาหารไว้ให้ที่ห้อง พอมาวันหนึ่ง นายไข่กลับจากห้อง แต่ปกติแล้วเจ้าหมาแดงจะมารอทุกวันแล้วกลับพร้อมกัน แต่วันนี้ไม่เห็นเลยแปลกใจ พอเดินกลับไปที่ห้องพักระหว่างทาง เจ้าแดงนั้นถูกหมาอื่นๆกัดจนเป็นแผลเต็มตัวไปหมด เดินสะบักสะบอมกลับห้อง พอนายไข่เห็นก็เลยทำอาหารอ่อนๆให้กิน ซื้อยามาป้อน ดูแลหมาแดงเป็นอย่างดี เวลาผ่านไปหลายวัน เจ้าแดงก็ไม่ดีขึ้น แถมมีอาการน้ำลายยืด พอเข้าใกล้ก็ทำเสียงขู่ ตัวนายไข่เองเลยไปปรึกษาหมอ เล่าเหตุการณ์หมาแดงที่เป็นแบบนี้ ให้หมอฟัง ปรากฏว่าหมอบอกเจ้าแดงนั้นถูกหมาบ้ากัด เลยจะกลายเป็นหมาบ้าเอง ต้องให้นายไข่เว้นระยะห่าง เขาเลยปรึกษาหมอ หมอเลยให้ซื้อยาสลบมาให้หมากิน เพื่อจะย้ายให้หมาแดงนั้นเข้าไปนอนอยู่ในกรง ก็ได้ผสมกับน้ำดื่มให้กิน ไม่นานเจ้าแดงก็หลับ นายไข่เลยอุ้มเจ้าแดงเข้ากรง ขอกรงเจ้าของโรงงานน้ำแข็งมา และทำที่นอนให้เป็นอย่างดี พอฟื้นมา หมาก็มีอาการเห่าและก็ขู่ น้ำลายยืด มีสีหน้าที่ดูดุน่ากลัวมาก หมอเลยแนะนำให้แจ้งเจ้าหน้าที่ แต่นายไข่สงสารเลยขอเลี้ยงไว้ จะให้อยู่แต่ในกรงโดยไม่ปล่อยให้ออกมาทำร้ายใคร วันนี้นายไข่ไปทำงาน มีเด็กระแวกนั้นที่เคยเล่นกับหมาเจ้าแดง ดันเอามือไปจับหมา เลยโดนมันกัดเอา พ่อแม่เขาโวยวาย รีบพาลูกไปหาหมอ หมอบอกว่าโชคดีมากที่มาทัน หมาที่กัดนั้นมีเชื้อพิษสุนัขบ้า ไม่งั้นเด็กคงไม่รอด พอไข่กลับมา พ่อแม่เด็กพากันมาเรียกค่าเสียหายที่หมากัดลูก นายไข่เลยถามไปว่า หมามันกัดเด็กได้อย่างไรครับ มันอยู่ในกรง มันออกมาไม่ได้ พ่อแม่เด็กเลยพูดไปว่า มันออกมาไม่ได้หรอก แต่มันกัดลูกฉันแล้ว ดีนะที่พาลูกไปหาหมอทัน สองผัวเมียก็ขู่ว่าจะแจ้งตำรวจและให้เจ้าหน้าที่เอาหมาไป นายไข่สงสารเจ้าแดง เลยเอาเงินทั้งหมดที่มี ให้เป็นค่าทำขวัญพ่อแม่เด็กสองคนนั้น ต่อมาสองผัวเมียก็กลับมาหานายไข่อีก ขู่จะไปแจ้งความอีก บอกลูกตนยังเจ็บหนัก นายไข่ก็หาเงินให้อีก ต้องเดินไปเบิกเจ้านายมาจ่ายให้สองผัวเมีย พ่อแม่เด็กคนนี้หัวหมอมาก ตั้งใจเรียกเอาเงินนายไข่ตลอด ทำงานมาไม่เคยได้เงินเหลือใช้ สองผัวเมียก็หาเรื่องมาขู่ จนวันนี้ นายไข่ก็เป็นคนฉลาดพอตัว เขาจดบันทึก แถมยังอัดเสียง ที่พ่อแม่เด็กเวลามาขู่เอาเงินค่าเสียหายไป รอบนี้พอเขามา นายไข่เลยไม่ให้ เพราะที่เอาไปได้นั้นมันก็มากพอแล้ว แถมหมาตอนกัดยังอยู่ในกรง เขตห้องเช่าตนเองนั้น แต่ลูกของสองผัวเมียมาบุกรุก แล้วก็เอามือไปจับหมาตนเอง เขาเลยคิดว่า เงินทั้งหมดที่ให้ไปก็เพียงพอแล้ว รอบนี้สองผัวเมียไปแจ้งตำรวจ พอตำรวจมา นายไข่ก็เอาหลักฐานตนเองทั้งหมดที่มีให้ตำรวจดู ปรากฏว่าตำรวจก็เกลี้ยกล่อมจนสองผัวเมียต้องยอม เลยรีบกลับบ้านไป ต่อมาเวลานายไข่ไม่อยู่บ้าน สองคนผัวเมียก็เอาน้ำร้อนมาสาดหมา แกล้งหมาสารพัด จนหมามีอารมณ์โมโห ก็กระโดดพยายามที่จะออกมา แต่ก็ออกมาไม่ได้ นายไข่ใส่โซ่ไว้เป็นอย่างดี สองคนผัวเมียไม่ละความพยายาม เที่ยวให้คนมาทำร้ายนายไข่และหมา ด้วยความรักที่หมาแดงมีต่อนายไข่ ก็พยายามจะออกมาช่วย แต่ก็ทำไม่ได้ นายไข่เจ็บตัวนอนอยู่ในห้อง ทำงานไม่ได้หลายวัน จนมาวันนี้สองผัวเมียนิสัยไม่ดีมาอีกครั้ง เอาขยะมาทิ้งไว้หน้าบ้านนายไข่ พอเขาเดินออกมา ก็เห็นพฤติกรรมของสองผัวเมีย เลยมีปากเสียงกัน เขาผลักนายไข่ล้ม ทั้งๆที่เห็นว่านายไข่ป่วยไม่สบาย เจ้าหมาแดงที่เป็นหมาบ้านั้น ก็สั่นกรงตัวเอง พยายามจะออกมา สองผัวเมียก็ยืนท้าทายหมาเข้าไปใกล้เรื่อยๆ จนเจ้าแดงนั้นกระโดดออกมาจากกรงได้ กัดทั้งสองผัวเมียไป แต่ยังโชคดีที่ไม่ทันกัดแรง สองคนรีบวิ่ง เจ้าแดงก็นั่งเฝ้านายไข่ที่ล้ม ก็เห่าเสียงดังลั่น จนมีคนมาเห็น เลยพานายไข่ไปส่งโรงพยาบาลได้ทัน ได้นอนพักอยู่ 4-5 วัน พอออกมาได้ก็ไม่พบเจ้าแดงหมารักแล้ว เจ้าแดงนั้นได้ถูกเจ้าหน้าที่เอาตัวไปรักษา โดยที่นายไข่ไม่รู้ เพราะตนเองนั้นก็ยังนอนอยู่ที่โรงพยาบาล ช่วงที่เขามาเอาตัวแดงไป หายังไงก็หาไม่พบ ถามใครก็ไม่มีใครตอบ นายไข่หายดีก็ไปทำงานปกติทุกวัน จนมาวันหนึ่ง ชาวบ้านมุงดูอะไรกันก็ไม่รู้ อยู่ข้างถนน นายไข่เลยเข้าไปดู พบเจ้าหมาแดงนอนอยู่ โดนรถชนทับที่ขา เดินไม่ได้ เจ้าแดงหลุดออกมาจากตอนที่เจ้าหน้าที่จับตัวไปรักษา ระหว่างปล่อยตัวเจ้าแดงก็เดินเล่นที่สนามรับเลี้ยง แดงออกมาเพื่อจะมาหานายไข่ พอนายไข่เห็นก็รีบอุ้มหมาแดงขึ้น แล้ววิ่งไปหาหมอ แต่สุดท้ายก็ช่วยเจ้าแดงไว้ไม่ทัน เพราะความบอบช้ำของบาดแผล ทำให้หมาแดงทนความเจ็บไม่ไหว เลยตายจากไป นายไข่ก็รู้สึกเสียใจ เพราะความผูกพัน เขาเลยตัดสินใจไม่เลี้ยงหมาอีก แต่เจอหมาข้างทางที่ไหน เขาก็นำอาหารไปให้ แต่ไม่รับเลี้ยงกลับบ้าน วันหนึ่ง มีกระสอบข้างถังขยะดิ้นขยับได้ เขาเลยไปเปิดดู ปรากฏว่าเป็นหมาแดง นี่คือหมาแดงตัวจริง ที่เขานั้นรักและดูแลมาโดยตลอด ส่วนตัวที่ตายนั้น เป็นหมาอีกตัวที่อยู่ในคอกเดียวกันกับเจ้าแดงตัวนี้ ที่แท้จริงแล้ว เจ้าแดงถูกสองผัวเมียใจร้าย จับมัดใส่กระสอบปิดปากเอาไปทิ้ง ส่วนเจ้าตัวนั้นที่เจ้าหน้าที่จับไป บังเอิญเป็นหมาตัวสีเดียวกัน แล้วเขาก็เดินมาวนอยู่หน้าบ้านนายไข่พอดี เลยโดนจับตัวไป จนทำให้พากันเข้าใจผิด สุดท้ายนายไข่กับหมาบ้าเจ้าแดง ก็ได้กลับมาอยู่ด้วยกันแบบนี้ตลอดไป จบแล้วนะคะ ขอฝากทุกท่านเป็นกำลังใจด้วยการกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ เพื่อให้เราได้ทำคลิปนิทานเล่าเรื่องดีๆต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ